วันนี้จะพาไปเที่ยวที่สี่นาคาคาเฟ่ เป็นร้านอาหารเปิดใหม่
4NAKA Cafe แล้วนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองโพอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามค่ะ เราไปดูบรรยากาศโดยรอบกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูและก็สั่งอาหารทานกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีโซนที่นั่งไหนฮะข้างในข้างนอก
ได้ทั้งสองที่ค่ะ ด้านนอกมุมนู้นก็กว้าง ด้านในก็จะเป็นแอร์เย็นๆค่ะ ได้ทั้งทุกโซนเลยนะคะโปรวันพ่อที่อยู่ว่านะคะ
อ๋อที่บอก
ค่ะ เมนู 6 อย่างรับกลุ่มเมนูน้ำเย็นฟรี1แก้วในราคา 515 บาท
อ๋อ
ส่วนตรงนี้ถ้าหากท่านไม่สะดวกโปรก็เป็นเมนูเดี่ยวได้เลย
โอเค
นี่จะเป็นกาแฟกับน้ำนะคะ
เอาพิซซ่าเนาะ
นี่จะเป็นพิซซ่ากับสเต็ก
เนาะ
พิซซ่า
เอาพิซซ่า พิซซ่าเอาฮาวายเอียนเนาะเอาฮาวายเอียน
ฮาวายเอียนนะคะ
ค่ะ
ระหว่างรออาหาร เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปชมบรรยากาศโดยรอบกันก่อนนะคะ สถานที่แห่งนี้จัดสวนได้ร่มรื่น สวยงามมาก มีน้ำพุ มีน้ำตก ด้านล่างของน้ำตกก็จะเป็นบ่อของปลาคาร์ฟ มีสีสันสวยงามมากค่ะ และมีที่นั่งพักผ่อนหลายจุด ที่นี่ก็จะแบ่งเป็นโซนที่พักของรีสอร์ทไว้ด้วยนะคะ มีการจัดทำรูปปูนปั้น พญานาคสี่ตระกูล ไว้ให้ถ่ายรูปสวยๆหลายจุดเลยค่ะ อาหารมาแล้ว น่าทานมากเลย ที่นี่จะมีเมนูอาหารไทย อาหารสไตล์ฝรั่งเช่นพิซซ่าและก็สเต็ก เครื่องดื่มมีชากาแฟ และเครื่องดื่มอื่นๆ อีกหลายเมนูให้เลือกทาน ราคาไม่แพง รสชาติดี อร่อย ถูกใจค่ะ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ระหว่างอำเภอนาเชือกกับอำเภอนาดูน ระยะทางไม่ไกลจากพระธาตุนาดูน ผู้ที่เดินทางมากราบนมัสการพระธาตุนาดูน หรือผู้ที่เดินทางผ่านเส้นทางเส้นนี้ แนะนำให้มาเที่ยวพักผ่อน ที่สี่นาคาคาเฟ่ เพราะบรรยากาศร่มรื่น มีรีสอร์ทที่พัก พร้อมอาหารและเครื่องดื่ม ราคาไม่แพงค่ะ
อร่อยค่ะ รสชาติดี แป้งเขากรอบด้วย แป้งบาง กรอบอร่อย ค่ะ แนะนำ